สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องบุญมาพาโชคเช้ามื้อนี้ก็มา พบกันกับ เช้าของ วันที่ 3 เดือน กันยายน 2564 เนาะค่ะ ฝนกระตกเนาะค่ะเช้ามื้อนี้ แอดก็ให้ FC เบิ่งบรรยากาศของฝนตกไปนำเนาะค่ะ เช้ามื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันกับฮานอย ฮานอยมื้อนี้ทาง อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิมีตัวใด มาฝากพี่น้อง FC เฮา เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ในเช้า อากาศที่สดชื่น ฝนตก ปล่อยๆเนาะค่ะ เฮาก็มาไปเบิ่งไปชม ว่าฮานอยมื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมา ให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยเฮาก็เบิ่งเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ เฮาก็เบิ่ง เอาเต็มๆอยู่ท้ายคลิปเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้ พิเศษเฮาก็เลขเด่นบ่เข้าเนาะค่ะ เลขพิเศษเด่นเฮาบ่เข้าไปเข้าอยู่ ปกติกับ VIP เนาะค่ะเมื่อวานนี้ น้อย พิเศษเฮาให้ไว้อยู่2กับ8เนาะค่ะ พิเศษเฮาก็หลุด มา VIP โทษค่ะมาปกติ เฮาให้ไว้อยู่7กับ3ปกติก็เข้า7เนาะค่ะ เลขฮานอยออก70 VIP เฮาเด่นให้ไว้อยู่0กับ6 VIP ก็เข้า00ล่างเนาะค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มา ตามกันต่อเนาะค่ะ เลขเด่น ของเฮาก็สิมีพิเศษ5กับ1ปกติ0กับ6 VIP ก็5กับ8นี่ล่ะค่ะคือเลขฮานอยของเฮา สำหรับ3ตัวก็สิมีอยู่6คู่6หางเนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ มักก็เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮา ให้เบิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สำหรับเลขมันก็มีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดาละค่ะ มื้อนี้ฮานอยมัดรวมน้องแฮมก็สิมีเลขเป่ามาให้ FC เฮาได้เบิ่งนำเนาะค่ะก็สิมีอยู่4คู่11 22 44 99ค่ะ FC มักกะเล่นบ่มักเฮากะผ่านเนาะค่ะ บ่มักเฮากะผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง บุญมาพาโชคในเด้อค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชคก็ขอขอบคุณ FC ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ให้พี่น้อง FC เฮา มีแต่ความสุข ความเจริญ ขอให้เงินไหลมาเป็นกองขอให้ทองไหลมาเป็น กำ เช้ามื้อนี้ให้พี่น้อง FC โชคดีกันสุผู้สุคน แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ